หวัดดีจ้า สวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรจ้า พอแต่เลิกงานจ้าพี่น้อง เลิกงานมาก็สิพาเฮ็ดแนวกินจ้า แนวกินแลงนี่ล่ะ มื้อนี้เราสิกินข้าวเจ้าจ้า เป็นเมนูโปรด เมนูที่รัฐมักจ้าพี่น้อง คิดอยากกินตั้งแต่สมัยเรียนจ้าพี่น้อง เรียนมัธยม เวลาพักกลางวันก็สิสั่งแต่เมนูนี่ล่ะจ้า อยู่โรงอาหาร ผัดหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้า เครื่องเฮาก็สิมีลูกชิ้นจ้า แนะนำเป็นลูกชิ้นเนื้อเด้อจ้า แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้นี่เฮาได้มาแล้วเฮาก็ไปล้างก่อนเด้อจ้า ลูกชิ้นก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็พริก พริกนี่หั่นสไลด์จ้า โหระพา กระเทียม แล้วก็หอมแดงจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้รัฐบ่ได้เฮ็ดเด้อจ้า เป็นพ่อครัวเฮ็ด พ่อครัวคนไทย ของรัฐนี่บ่ถนัดผัดๆทอดๆจ้าพี่น้อง เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่แซ่บ มื้อนี้สิเป็นฝีมือแฟนจ้า เพิ่นเป็นคนไทย เพิ่นถนัดอาหารไทยจ้า ไทยพิจิตร ก่อนสิเบิ่งคลิปรัฐก็ขอฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจหาคลิปดีๆมาฝากอีกจ้า พร้อมแล้วก็ไปเริ่มเฮ็ดเลยจ้าพี่น้อง วัตถุดิบทุกอย่างรัฐล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า สำหรับกระเทียมเด้อจ้าพี่น้อง กับหอมแดงเฮาสินำมาทุบเด้อจ้า เครื่องพร้อมทุกอย่างแล้วก็มาผัดจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นตากล้องจ้า ใส่น้ำมันแล้วก็ตามด้วยหอมกับกระเทียม เจียวหอมกับกระเทียมให้หอมจ้า เจียวจนกว่าอันหอมกับกระเทียมเหลืองหอมพุ้นล่ะจ้าพี่น้อง หอมกับกระเทียมเหลืองแล้วจ้าพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นลงไปจ้า ตามด้วยหน่อไม้จ้า หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ปี๊บเด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ปี๊บ สิมีขายอยู่นำร้านขายของชำดอกจ้า เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแพ็คไว้ เติมน้ำจ้า เติมน้ำลงไปจักหน่อย ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง ต่อไปก็ปรุงรสจ้า ผงปรุงรสหรือรสดี ผงนัว อันนี้ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียวจ้า ซอสหอยลงไปนำจักหน่อย ตัดรสด้วยน้ำตาลจ้า อันนี้ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายได้จ้าน้ำตาล ของรัฐสิกินประมาณนี้จ้าพี่น้อง กินแบบนัวพอดี เฮาก็สิเคี่ยวให้อันหน่อไม้สุกก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เฮาสิผัดแห้งๆ ต่อไปก็ใส่บักพริกจ้าพี่น้อง พริกสไลด์ กินกับข้าวสวยแซ่บๆ เด้อจ้าพี่น้อง เมนูนี้ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่ง เฮาสิผัดแห้งๆ เด้อจ้า ช่วงนี้ก็รอให้น้ำงวด เป็นเมนูโปรดสมัยเรียนจ้าพี่น้อง พักกลางวันก็สิสั่งแต่เมนูนี่ล่ะ ราดข้าว พอน้ำเริ่มสิงวด เฮาก็ซิมรสจ้าพี่น้อง แซ่บแล้วจ้า น้ำแห้งแล้วจ้าพี่น้อง ใส่โหระพาจ้า ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ซิมรสพอดีเจ้าของ แล้วก็ผัดจนกว่าน้ำแห้งจ้า ประมาณนี้ล่ะจ้า สุดท้ายก็ใส่โหระพา ผัดต่อให้โหระพายุบ เฮาก็ปิดไฟจ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้าพี่น้อง พร้อมกินจ้า สูตรนี้พี่น้องไปเฮ็ดขายก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่ง เฮ็ดกินก็แซ่บจ้า เฮ็ดขายก็ดี ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งง่ายๆ จ้าพี่น้อง บ่มีหยังหลาย แนะนำเป็นลูกชิ้นเนื้อจ้า มันค่อยแซ่บจ้า ค่อยเข้ากัน ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง ค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า คลิปนี้บ่ยาว พาเฮ็ดง่ายๆ อาหารไทย สำหรับคลิปนี้ขอโตแล้วจ้าพี่น้อง ขอโตไปกินข้าวแล้วจ้า หิวแล้ว ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า